สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนั้นนะคะ เรามาพบกับช่วงลับคมสมองกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะครูกิ๊กมีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกม สัตว์อะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองทายว่า ส่วนประกอบเหล่านี้เป็นของสัตว์ชนิดใด ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย ไหนใครตอบถูกทั้งสี่ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาเขียนรอยปะกันเถอะ คลิปวิดีโอที่ผ่านไปนะคะ ก็คือคลิปวิดีโอของการเขียนรอยปะนั่นเองค่ะ และนี่ครูกิ๊กก็เขียนรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆ open your book เปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ หนูก็จะเจอกับนกเพนกวินตัวนี้เลย และก่อนที่เราจะไประบายสีกันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่าค่ะ มาค่ะ ให้เด็กๆ open your book นะคะ และก็ชี้คำศัพท์ด้านบนเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา spell the word เดี๋ยวเรามาสะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ P E N G U I N penguin นกเพนกวินนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนกเพนกวินในสารคดีในทีวีนะคะอาจะรู้เลยว่านกเพนกวินเนี่ยอาศัยอยู่ในอากาศเย็นนะคะ แล้วก็บินไม่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้ครูกิ๊กนะคะจะใช้ทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ มาดูที่สีแรกเลยครูกิ๊กจะใช้เป็นสีฟ้านะคะ sky blue sky blue สีฟ้านะคะ yellow yellow สีเหลือง แล้วก็ orange orange สีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนเด็กๆจะใช้สีอะไรนะคะ ก็แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ up to you เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เพนกวิน นกเพนกวินนั่นเองค่ะ